ความแรงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ Air Force นะครับก็ที่เห็นอยู่นี้เป็นแสงสีขาว 1 ตัวสั่งซื้อนะครับ จะมีด้วยกัน 3 แสงนะครับ แสงที่ 1 คือแสงที่เราเลือกนะครับ จะเป็นแสงขาวหรือแสงสีเหลืองก็ตามที่ใจเราต้องการเลยเราเลือกได้เลยนะครับ ราคาเท่ากัน แล้วก็จะมีฟิลเตอร์หรือว่าเลนส์เปลี่ยนแสงเพิ่มเติมไปให้ด้วยอีก 2 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะรวมกันแล้วเป็น 3 แสงครับ เราสามารถจะเปลี่ยนแสงขาวเป็นแสงน้ำเงินได้นะครับ เผื่อต้องการใช้งานนี่ครับลำน้ำเงินจะเป็นแบบนี้ครับ ใช้งานได้หลากหลายแบบเลยนะครับ แสงค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าถ้าแสงไม่แรงเนี่ยจะไม่สามารถจะทะลุครอบเลนส์ออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้น Air Force เนี่ยแรงแน่นอนนะครับ หรือจะเป็นแสงเหลืองครับ ถ้าเราใช้งานทั่วไปด้วยเลือกแสงสีขาวไปเลยนะครับ เพราะแสงเหลืองเราก็มีอยู่แล้วนะครับ แสงน้ำเงินก็จะมีไปให้เพิ่มเติมด้วย ก็จะเป็นการใช้งานลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆชื่นชอบการใช้งานส่องสัตว์เป็นหลัก ผมก็เชียร์ให้ใช้เป็นแสงสีเหลืองไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเซตนี้ทั้งหมดนี้เลยครับ รับรองความคุ้มค่านะครับ สินค้าพร้อมจัดส่งทันทีรอบพรุ่งนี้เช้า ในราคาพิเศษครับจากปกติ 1,539 บาท ค่ำคืนนี้ในไลฟ์ครับ ถ้าสั่งซื้อตอนนี้ ทั้งหมดนี้ครับ เอาไปเพียง 1,290 บาทพอครับ สินค้ามีพร้อมส่งรอรับสินค้าได้ 1-2 วันจัดได้เลยครับ